โรงเรียนบ้านบางแสม เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ตำบลบางนาง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จัดการเรียนการสอนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 53 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 13 คน การดำเนินงานโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานด้านการบริหารและการมีส่วนร่วม ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์และมุ่งมั่นในการส่งเสริมสุขภาพ โดยกำหนดวิสัยทัศน์ด้านสุขภาพคือ สร้างโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี น้อมนำวิถีพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานการศึกษา พัฒนาอย่างยั่งยืน มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก และประชุมชี้แจงเรื่องสุขภาพแก่ผู้เกี่ยวข้อง โรงเรียนกำหนดนโยบายด้านสุขภาพที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดทำพันธสัญญากับหน่วยงานอื่น ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนาง องค์การบริหารส่วนตำบลบางนาง และโรงเรียนเครือข่าย และมีการเผยแพร่นโยบายแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง บุคลากรได้รับการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานด้านสุขภาพครบทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านอาหารและโภชนาการ ด้านทันตสุขภาพ ด้านการออกกำลังกาย กีฬานันทนาการ และด้านการป้องกันโรคต่างๆ โรงเรียนมีการดำเนินงานโดยคณะกรรมการด้านสุขภาพเชิงระบบ โรงเรียนมีนวัตกรรมด้านสุขภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ การขับเคลื่อนโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี โดยใช้รูปแบบ We Care for Healthy Model และนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ เรื่องการล้างมือ 7 ขั้นตอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เกมโดมิโน โรงเรียนมีการกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโครงการและนำมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพที่ครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการดำเนินงานด้านสุขภาพที่เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับภาคีเครือข่าย มีการระดมทรัพยากรภายนอกเพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้านสุขภาพ มีการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน
ฐานที่ 2 ด้านโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย มีการเฝ้าระวังโภชนาการของนักเรียน โดยมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน มีการรายงานและนำผลข้อมูลไปใช้จัดการส่งเสริมภาวะโภชนาการ โดยทางโรงเรียนมีกิจกรรมรองรับนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ได้แก่ กิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกเช้าก่อนเข้าเรียน จัดทำโครงการไก่ไข่สร้างสุข โดยการเลี้ยงไก่ไข่และนำไข่มาเป็นแหล่งโปรตีนให้กับนักเรียน กิจกรรมแข่งขันกีฬาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา
โรงเรียนมีการจัดอาหารกลางวันที่ได้มาตรฐาน โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์ มีการใช้เกลือและเครื่องปรุงรสที่เสริมไอโอดีนปรุงอาหาร มีการควบคุมกำกับให้นักเรียนได้กินอาหารหมดจานไม่เหลือทิ้ง มีสื่อความรู้ ณ โรงอาหารและช่องทางสื่อสารต่างๆ โรงเรียนมีการบูรณาการเรื่องอาหาร โภชนาการและความปลอดภัยเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ 4 กลุ่มสาระขึ้นไป โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข จำนวน 66 ข้อ โดยการตรวจสอบของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลบางนาง โรงเรียนมีบริการน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย และเพียงพอต่อนักเรียน โดยการล้างไส้กรองเป็นประจำทุกๆ 6 เดือน
มาตรฐานที่ 3 มาตรฐานด้านการออกกำลังกาย กีฬาและนันทนาการ โรงเรียนมีสถานที่และอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการที่ปลอดภัย เพียงพอพร้อมใช้งาน นักเรียนทุกคนได้รับการทดสอบสมรรถภาพ ตามเกณฑ์ของกรมพลศึกษา โดยมีนักเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละ 95 และโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมสมรรถภาพ เพื่อพัฒนานักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ได้แก่ กิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกวันก่อนเข้าเรียน และเล่นฮูลาฮูปในช่วงพักกลางวัน
โรงเรียนมีกิจกรรมชุมนุมที่ส่งเสริมสุขภาพให้กับนักเรียน มีการจัดแข่งกีฬาภายในและภายนอกสถานศึกษา ปีละ 3 ครั้ง ได้แก่ กีฬาสานสัมพันธ์ชุมชน กีฬากลุ่มโรงเรียนอำเภอพานทอง 2 และการคัดเลือกนักกีฬาระดับกลุ่มพานทอง 2 เพื่อเป็นตัวแทนแข่งระดับเขตพื้นที่ โรงเรียนจัดกิจกรรมนันทนาการที่นักเรียนมีส่วนร่วม ได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรม English Camp กิจกรรมคริสต์มาสเดย์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนมีกลุ่มแกนนำนักเรียน ร่วมพัฒนาดำเนินกิจกรรมพัฒนาสุขภาพภายในโรงเรียน โรงเรียนมีกิจกรรมทางกาย เพื่อส่งเสริมสุขภาพได้แก่ กิจกรรมทำความสะอาดห้องเรียน และเขตพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมเต้นแอโรบิกทุกเช้า กิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning เป็นต้น มาตรฐานที่ 4 มาตรฐานด้านทันตสุขภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบางนาง นักเรียนทุกคนแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ โรงเรียนจัดอาหารเสริมนมเป็นอาหารว่าง วันละ 1 ครั้ง โรงเรียนปลอดน้ำอัดลม ลูกอม ขนมกรุบกรอบ โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จัดอบรมเรื่องสุขภาพช่องปาก จากอบต.บางนาง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนาง โรงเรียนมีสถานแปรงฟันที่เพียงพอเหมาะสมกับจำนวนนักเรียน มาตรฐานด้านจิตอาสาสุขภาพ โรงเรียนบ้านบางแสมมีนักเรียนแกนนำดำเนินกิจกรรมด้านสุขภาพทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีเครือข่ายจิตอาสาด้านสุขภาพ ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานภายนอก มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นจิตอาสาในการดำเนินงานด้านสุขภาพ โรงเรียนบ้านบางแสมขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินเชิงประจักษ์ โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน